สวัสดีทุกท่านที่เคารพ ในวันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้นำพาทุกท่านก้าวเข้าสู่โลกของการเรียนรู้ที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า ณ ฐานการเรียนรู้จันทน์อาลัยของโรงเรียน Watdonyor เมื่อเราพูดถึงดอกไม้จันทน์หลายท่านอาจนึกถึงพิธีกรรม ความโศกเศร้า หรือการจากลา แต่วันนี้ดิฉันอยากเชิญชวนทุกท่านมองดอกไม้จันทน์ในมุมที่แตกต่างออกไป มุมที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาอันล้ำค่า การสืบสานวัฒนธรรม ความตั้งใจ และหัวใจของความเป็นไทย ที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ฐานการเรียนรู้จันทน์อาลัยไม่ได้เป็นเพียงแต่สถานที่สอนการประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์แต่คือห้องเรียนมีชีวิตที่หล่อหลอมให้นักเรียนของเราเป็นมากกว่าผู้สร้างงานฝีมือ แต่เป็นผู้สร้างคุณค่าให้กับตนเอง ชุมชน และสังคมอย่างยั่งยืน เราจะพาเรียนรู้ประวัติความเป็นมา แรงบันดาลใจ และความงดงามของดอกไม้จันทน์ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ หัวใจของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกกระบวนการ ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า การคำนวณต้นทุน กำไร อย่างรอบคอบ ไปจนถึงการวางแผนการผลิต อย่างมีเหตุผล ล้วนตั้งอยู่บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงการดำรงชีวิตอย่างพอประมาณ และมีภูมิคุ้มกันค่ะ การพัฒนาในทุกมิติ มิติเศรษฐกิจไม่ใช่แค่ความรู้ แต่เราใช้ทักษะที่สามารถสร้างรายได้ และต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้จริง มิติสังคม ฐานนี้เป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือ ครู นักเรียน และปราชญ์ชาวบ้าน ที่ได้ทำงานร่วมกัน สร้างความสามัคคี และสายสัมพันธ์อันดี ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน มิติวัฒนธรรม เป็นการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมที่งดงามให้คงอยู่ มิติสิ่งแวดล้อม เราเน้นการใช้วัสดุอย่างรู้คุณค่า ไม่สร้างภาระให้กับสิ่งแวดล้อม การบ่มเพาะคุณธรรมเหนือสิ่งอื่นใด เราปลูกฝังความขยัน ความอดทน ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ และหัวใจของการเสียสละ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการมีชีวิตที่มีคุณภาพ ในฐานการเรียนรู้แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หลักสูตรเสริม แต่เป็นการตอบสนองต่อพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่มุ่งเน้นการสร้างพลเมืองที่ดี มีทัศนคติที่ถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำ และมีความสามารถในการทำงานเพื่อส่วนรวม และยังเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส ขององค์การสหประชาชาติในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการขจัดความยากจน การส่งเสริมการศึกษาที่มีคุณภาพ การสร้างงานที่มีคุณค่า การลดความเหลื่อมล้ำ และการส่งเสริมสังคมที่สงบสุขและยุติธรรม เราเชื่อมั่นว่าฐานการเรียนรู้จันทน์อาลัยมากกว่าบทเรียน แต่เป็นบทบาทที่สำคัญในการสร้างคน สร้างโอกาส สร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับลูกหลานของเรา การบ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศธรดวงใจเทพครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรุจิราบ้านใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนาพรคงกระพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิตินันท์ชันจิตค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฐานการเรียนรู้จันอาลัย ฐานการเรียนรู้จันอาลัยของพวกเราได้จัดทำขึ้นเนื่องจากพวกเราเห็นถึงความสำคัญของดอกไม้จันทน์ซึ่งใช้ในพิธีกรรมของชุมชน ซึ่งสื่อถึงการไว้อาลัยและการส่งดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปสู่สุคติ พวกเราจึงได้จัดทำฐานการเรียนรู้จันอาลัย โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะนำความรู้ทำความเข้าใจ แล้วนำไปปรับใช้กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านประวัติความเป็นมาของดอกไม้จันทน์ ดอกไม้จันทน์มีมาตั้งแต่เนิ่นนาน แต่ในสมัยก่อน ดอกไม้จันทน์จะทำมาจากไม้จันทน์จริง ๆ ซึ่งมีกลิ่นที่หอม แต่ในสมัยนี้มีการประยุกต์ใช้วัสดุอย่างอื่น เช่น ไม้ฝอย หรือกระดาษ เพื่อให้เหมาะกับบริบทของชุมชนค่ะ ถัดมาพวกเราจะขอถอดบทเรียนฐานการเรียนรู้จันอาลัย โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมี สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ สาม ศาสตร์ สี่ พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ เอส ดี จี เอส สิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ
สอง เงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ ดอกไม้จันทน์มีความหมายถึงการแสดงความเคารพระลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของการส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติ ดอกไม้จันทน์มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทย โดยเริ่มจากการใช้ไม้จันทน์ซึ่งเป็นไม้ที่หายากในการทำหีบศพและเครื่องสักการะ ในภายหลังได้มีการพัฒนาดอกไม้จันทน์ให้มีขนาดเล็กลงและใช้จากวัสดุอื่นเช่น ไม้ไผ่หรือกระดาษ ดอกไม้จันทน์ถูกพัฒนาให้มีรูปแบบและสีสันที่สวยงามมากขึ้น และมีการใช้ดอกไม้จันทน์ในกลุ่มสามัญชนมากขึ้น
วัสดุอุปกรณ์ในการทำดอกไม้จันทน์มีทั้งหมดดังนี้ค่ะ ลวด ธูป บล็อกสำหรับใส่กลีบดอกค่ะ ไม้จันทน์ กลีบอัด กาวลาเท็กซ์ ด้ายสีดำหรือสีขาวค่ะ และกระดาษย่นสีดำค่ะ ขั้นตอนการประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์มีทั้งหมดดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การทำเกสร เราจะนำลวดมาตัดประมาณ ห้าเซนติเมตร หลังจากนั้นงอปลายลวดเล็กน้อย แล้วเจาะเข้าไปที่กลีบกลีบอัดค่ะ หลังจากนั้นบีบปลายลวดเล็กน้อยเพื่อให้แน่นหนา ม้วนกลีบอัดเข้าหาเพื่อทำให้เป็นเกสรค่ะ ใช้ด้ายในการมัดเพื่อให้แน่นหนามากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นดึงให้แน่นและเช็คความเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่สองวิธีการทำกลีบดอกค่ะนำกลีบดอกสีครีมมาใส่ในบล็อกเพื่อทำเป็นกลีบดอกสามอันค่ะ หลังจากนั้นนำเกสรที่เราได้ทำไว้ใส่ลงไปค่ะ พับพับปลายด้านล่างเพื่อให้ความแน่นหนาค่ะ นำด้ายมามัด ตัดด้ายและเช็คความเรียบร้อยโดยการจัดกลีบค่ะนำบล็อกออกแล้วเช็คความเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่สามนำไม้จันทน์และธูปมามัดรวมกัน ซึ่งในการมัดธูปและไม้จันทน์เข้าด้วยกันควรเหลือไม้จันทน์ไว้ประมาณสองเซนติเมตรเพื่อที่เวลาพันก้านจะได้ง่ายต่อการพันก้านและทำให้ก้านใหญ่ขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่การพันก้านค่ะ เราจะนำกระดาษย่นสีดำมาพันก้าน โดยที่เราจะใช้นิ้วแตะกาวแล้วมาแตะที่ปลายของกระดาษย่นค่ะ หลังจากนั้นนำมาพันตรงโคนของดอกค่ะ โดยปิดด้ายให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนำหัวจันทน์และธูปที่เรามัดไว้ใส่เข้าไปค่ะ หลังจากนั้นพันต่อเลยค่ะ โดยที่นิ้วของเรานะคะ จะต้องมีกาวอยู่เสมอ เพื่อให้การพันก้านแน่นขึ้นค่ะ หลังจากพันจนสุดปลายแล้วให้เราเช็คความเรียบร้อยค่ะ หลังจากเช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็จะได้ดอกไม้จันทน์แบบนี้เลยค่ะ
เงื่อนไขคุณธรรม หนึ่ง มีความขยันในการทำดอกไม้จันทน์ สอง ความอดทนที่จะฝึกฝนเพื่อให้ได้ดอกไม้จันทน์ตามที่ต้องการ สาม มีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย สี่ ความรอบคอบที่ได้ความรอบคอบในการที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ให้คุ้มค่า และไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและผู้อื่น ห้า ความสามัคคีในการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมาย หก ความเสียสละที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันเรียนรู้ครับ
สามหลักการ พอประมาณ หนึ่ง ใช้วัสดุอย่างเหมาะสมและคุ้มค่า สอง การแบ่งเวลาอย่างเหมาะสม สาม การทำดอกไม้จันทน์เพียงพอต่อความต้องการของชุมชน ความมีเหตุผล หนึ่ง สร้างรายได้จากการขายดอกไม้จันทน์เพื่อนำความรู้ไปต่อยอดเป็นอาชีพ สอง การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีการปรับรูปแบบดอกไม้จันทน์ให้เหมาะกับยุคสมัย เช่น ใช้ดีไซน์ร่วมสมัย สะดวกในการจัดเก็บ วางแผนการทำดอกไม้จันทน์ เช่น การเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ สอง การแบ่งหน้าที่ในการทำงาน สาม นำความรู้ไปสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ
สี่ มิติความยั่งยืน มิติที่หนึ่ง วัตถุและเศรษฐกิจ คือ ได้ดอกไม้จันทน์ตามความต้องการ มีรายได้จากการขายดอกไม้จันทน์ มิติที่สอง สังคม คือ สามารถทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อชุมชน และมีความสามัคคีในหมู่คณะ มิติที่สาม วัฒนธรรม คือ การใช้ดอกไม้จันทน์ในงานศพของชุมชน วิธีการทำดอกไม้จันทน์จากภูมิปัญญาชาวบ้าน และมิติที่สี่ สิ่งแวดล้อม คือ เราจะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตราย และใช้อย่างคุ้มค่าค่ะ
จันอาลัยกับสามศาสตร์ ศาสตร์พระราชา ตามหลักการทรงงาน หนึ่ง ความเพียร เพียรในการหาความรู้ สอง การพึ่งพาตัวเอง พึ่งพาตัวเองโดยนำความรู้ที่ได้มาสร้างเป็นรายได้ให้กับตัวเอง และ สาม ทำตามลำดับขั้นตอน เพื่อให้ได้ดอกไม้จันทน์ที่สมบูรณ์ พวกเราศึกษาข้อมูลในการทำดอกไม้จันทน์จากโรงเรียน Watdonyor และนำความรู้จากภูมิปัญญาป่าชาวบ้าน ได้โดยคุณครูจตุกรเย็นขันและนางสาวบุญเลียงอนุสาสนาจันอาลัย
พวกเราขอเชื่อมโยงกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ซึ่งมีสี่ด้านได้แก่ ด้านที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การทำดอกไม้จันทน์ช่วยสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีของชาติ ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม การทำดอกไม้จันทน์ช่วยฝึกฝนความขยันหมั่นเพียร ความมีวินัยและการทำงานร่วมกัน ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ ทักษะการประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ที่สามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้ ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองที่ดี การทำดอกไม้จันทน์ช่วยเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น ช่วยเสริมสร้างความสามัคคีค่ะ
นอกจากนี้ฐานการเรียนรู้จันทน์อาลัยของพวกเรายังเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ เอส ดี จี เอส สิบเจ็ด อีกด้วยนะคะ
เป้าหมายที่หนึ่ง ขจัดความยากจน เราสามารถนำความรู้ที่ได้มาสร้างเป็นรายได้ให้กับตัวเอง
เป้าหมายที่สอง ขจัดความหิวโหย เมื่อเรามีรายได้จากการทำดอกไม้จันทน์ก็สามารถจัดหาอาหารที่มีคุณภาพให้ครอบครัวลดความเสี่ยงต่อภาวะขาดสารอาหารค่ะ
เป้าหมายที่สี่ การศึกษาที่มีคุณภาพ เราจะเปิดโอกาสให้คนทุกช่วงวัยสามารถศึกษาทักษะการทำดอกไม้จันทน์ได้ค่ะ
เป้าหมายที่ห้า ความเท่าเทียมทางเพศ เราสามารถทำดอกไม้จันทน์ได้ทั้งหญิงทั้งชาย หรือผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
เป้าหมายที่แปด การจ้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ หนึ่ง การสนับสนุนให้ชุมชนผลิตและจำหน่ายจำหน่ายดอกไม้จันทน์เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เหมาะกับวิถีชีวิตท้องถิ่น ส่งเสริมให้มีงานทำ มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ
เป้าหมายที่สิบ ลดความเหลื่อมล้ำ เราสามารถเปิดโอกาสให้ทุกคน ทุกกลุ่ม สามารถร่วมทำดอกไม้จันทน์ได้ค่ะ
เป้าหมายที่ สิบสอง การบริโภคและผลิตที่ยั่งยืน เราสามารถนำวัสดุจากธรรมชาติมาประยุกต์ใช้ได้ เช่น ก้านไม้ ไม้ไผ่ หรือดอกไม้แห้ง
เป้าหมายที่ สิบหก สังคมสงบสุข ยุติธรรม ไม่แบ่งแยก การร่วมกันทำดอกไม้จันทน์ในกิจกรรมชุมชน เช่น งานจิตอาสา ช่วยสร้างความสามัคคี ความเข้าใจระหว่างคนในชุมชนค่ะ
เป้าหมายที่ สิบเจ็ด การร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่มั่นมั่นคง คือนักเรียนทุกคนสามารถร่วมมือกันจัดกิจกรรม การทำดอกไม้จันทน์เพื่อนำไปพัฒนาต่อไป การประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ไม่ใช่เป็นเพียงการประดิษฐ์งานศิลป์ แต่ยังเชื่อมโยงกับหลาย ๆ มิติความยั่งยืนทำให้ชุมชนเข้มแข็ง สังคมสงบสุข และสิ่งแวดล้อมได้รับการดูแลในระยะยาวอีกด้วยนะคะ
ฐานการเรียนรู้จันทน์อาลัย ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ